ลองเรื่องที่เรายังไม่ยังไม่รู้ดีกว่าเนาะมีเรื่องอะไรในพุทธศาสนาที่เรายังไม่รู้บ้างเยอะอะไรหรอออมีแต่เรื่องที่ไม่รู้เรื่องรู้ไม่ค่อยมเอีเคยรู้เรื่องสัตตานังไหม คยได้ยินว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนี่เคยไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดคำนี้ถูกต้องไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดถูกต้องหรือถูกต้องไหมไม่ถูกต้องหระอแล้วอะไรเวียนว่ายตายเกิดน่าจะเกิดแล้วก็ดับแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดมีไหมแล้วใครเป็นคนเวียนว่ายตายเกิดสัตตานันใช่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะให้จะให้ทราบนิดหนึ่งนะซึ่งเชื่อว่าความรู้นี้ ไม่ค่อยมีคนเอามาเปิดเผยนะ,นะไม่มีคนไม่ค่อยมีคนได้ทราบด้วยภิกษุชื่อสาติเนี่ยพูดว่าวิญ,ญญาณเรียนไหวใจเกิดวิญ,ญญาณไปเกิดในภพนั้นภพนี้พระพุทธเจ้าตําหนิว่าเป็นโมคบุรลนะแล้วก็ตําหนิภิกษุสาติว่าเธอชื่อว่า ย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคําที่ตนเองถือเอาปิดด้วยน,นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วยย่อมขุดตนเองด้วยข้อนั้นจับเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานโอ้โดนหนักเลยนะแต่พวกเราฟนะังวิญญ,ญาณเวียนว่ายตายเกิดมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมเห็นนะทีนี้ โอสาติถูกว่าขนาดนี้แถมจะถูกไล่ออกจากพิสูจด้วยนะเนี่ยอืมบอกยังพอจะนับเป็นพระเป็นสง์ในธรรมวินัยนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหเหมือนเรานะยังเป็นอุบาสกอุบาสิกาได้ไหมเนี่ยใช่ไหมอืมรูเจ้าตําหน่ขนาดนี้ก็ก็เลยต้องไปดูว่าแล้วใครเวียนไหวไตเกิดกันแน่ถ้าไม่ใช่วิญญาณ ก็มีคำตอบอีกเหมือนกันหนพระตถาคตตรคตกับภิกษุทั้งหลายบอกเปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวก็เอาโคนลงบางคราวท่ามกลางลงบางคราวปลายลงร่องบอกภิกษุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชาเป็นเครื่องกัน้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะอะไรเพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริสัตย์ทั้งสี่นั่นเองเห็นนะพระองค์ไม่ได้พูดว่าวิญญาณเปลี่ยนไหยตายเกิดนะพระองค์พูดว่าสัตว์สัตว์เปลี่ยนไหยตายเกิดสัตว์นะเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏบางคราวเขาแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เห็นนะ บาลีใช้คําว่าสัตตานันสัตตาสัตตาหรือสัตตานันดังนั้นเวลาเราได้ยินคําว่าสัตสัตสัตของพุทธาเนี่ยมันเริ่มมีความหมายเล็กซิงแล้วนะมันไม่ใช่หมูหมากาไก่ธรรมดานะอกลายว่าเราทุกคนเป็นสัตตานันพรหมก็เป็นสัตว์เทวดาเขาเป็นสัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว์เปรตวิสัยสัตว์นรก เดลชานทุกคนกำลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัตรเป็นเรื่องใหญ่เรื่องต้องแก้ความเห็นกันใหม่แบบขนาดใหญ่เลยนะวัะนนี้มาเปิดประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งตอนนี้แล้วคำว่าสัตว์เนี่ยมีนิยามไหม ความหมายของคำว่าสัตว์สองพสูตรนี่ไม่พอมีพสูตรที่สามอีกราธะเข้าเลยถามผู้เจ้าว่าคำว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้า่ะพระตถาคตจึงบอกว่าราธะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปมีอยู่ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณราธะ การติดแล้วการข้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยจึงถูกเรียกว่าสัตว์เห็นไหพระศาสดานิยามชื่อสัตว์ว่าหมายถึงอะไรใครคือสัตว์นะเห็นนะอ่าชัดเจนนะอ่าดังนั้นสัตว์นี่แหละเป็นคนเข้าไปหลงยึดคำหน้าท่านี้ถ้าจะให้ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งไม่รู้อะไรอ่ะ ให้รู้จักมันว่ามันคือสิ่งสิ่งหนึ่งก่อนแต่มันไม่ใช่ขนันธห้าไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยขณะที่มันมีอวิชชาแล้วมาหลงยึดขนันธห้ามันจะถูกนิยามเรียกว่าสัตตานังนะดังนั้นคําว่าสัตว์หรือสัตตานังเนี่ยมันเป็นนิยามเรียกชื่อของสิ่งสิ่งหนึ่งขณะที่มันมีภาวะของการมีอวิชชาแล้วมาหลงยึดขนันธะห้าะแต่เมื่อมันได้สดับในธรรม ประพฤติปฏิบัติตามอริมักมีองศาจนกระทั้งอวิชาหมดไปวิชาเกิดขึ้นสิ่งสิ่งหนึ่งนี้จะถูกเลยกหมายว่าวิมุตติยนานทัศนะและวิมุตติยนา,นานทัศนะนี้พระตถาคตบอกว่าจะตั้งอาศัยในวิมุติพระองค์บอกว่าวิมุตติยนานทัศนะก็เป็นธรรมชาติมีที่ตั้งอาศายัยหาเป็นธรรมชาติที่ไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่ ตั้งอาศัยในอะไรเล่าตั้งอาศัยในวิมุตตนะดังนั้นมันมีธรรมชาติใหญ่ๆอยูสอ่สองระบบคือสมมุติกับวิมุตติสม,มุติวิญญาณจะตั้งอยู่ในขันทั้งสี่คือรูปเวทนาสัญญาสังคารส่วนวิมุตตินะหรือส่วนนิพพานนะวิมุตติยานทัศนะจะตั้งอาศัยในวิมุตติอ่าเป็นอย่างนี้นี่สองระบบใหญ่ๆเป็นอย่างนี้นะ และคุณสมบัติของสองระบบใหญ่ๆนี้จะตรงกันข้ามกันเลยนะฟันงสมมตินี้มันจะมีสามอาการเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะย่างอื่นปรากฏคือเสื่อมเรื่อยๆเหมือนก้อนน้าแข็งมันตั้งอยู่เฉยๆมันก็เปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลาเนี่ยนี่คือเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะย่างอื่นปรากฏเปลี่ยนแปลงตลอดนะคุณสมบัติมันมีสามนะฝั่งนี้ เกิดปรากฏคืออุปาโทปัญญายติสองเสื่อมปรากฏคือวโยวโยคือเสื่อมปัญญายติสามเสื่อมเรื่อยๆทิฏฐสารยถาตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะย่างอื่นปรากฏส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันเลยผร้เจ้าบอกว่าณนะคือไม่ณนะอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดสภาวะนี้ นวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสือ่อมนัตถิตาอัญญทัตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏมันอยู่นิ่งคงตัวตลอดกาลไม่มีการเปลี่ยนแปลงนิ่งเสนิทไม่มีการมาการไปน,นี่คือคุณสมบัติของสองระบบนี้ซึ่งตรงข้ามกันดังนั้นสองระบบนี้เวลาพูด ุณสมบัติที่ตรงข้ามกันไม่ได้ใช้อันิจังทุกขังอนัตตานะหรือนิจังทุกขังอัตตาไม่มีอันนี้บัญญัติกันใหมนะ่จะพูดว่าอุปาโทกันนะอุปาโทนะดังนั้นนี่คือความจําเป็นว่าทําไมจะต้องมาใช้พุทธวจนะนะเพราะความที่สาวกไม่ได้รอบรู้ระบบธรรมชาติทั้งระบบจึงบัญญัติอะไรไม่ได้นะบัญญัติมาปุ๊บผิด <c oughs> นะเชืนนะีสัตตานังเหรอจำเป็นต้องมีอะไรรูปประกันนะสัตตานังเป็นคนเข้ามาหลงยึดรูปหลงยึดเวทนาหลงยึดสัญญาสังขารและวิญญาณรูปไม่มีในสัตตนงังมันเข้ามาหลงยึดรูปมันเข้ามาหลงยึดวิญญาณตัวมันคือสิ่งสิ่งหนึ่ง ดังนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยตัวมันจริงๆก็คือวิมุตินั่นเองแต่มันยังเรียกวิมุตไม่ได้เพราะมันมีอวิชชาจึงถูกเรียกว่าสัตตานังแต่เมื่อใดมันหมดอวิชชาเนี่ยมันจะถูกเรียกหมายว่าวิมุติอนรสนะซึ่งจริงๆมันคือสภาวะเดิมของพวกเราทุกคนที่มีอยู่ตลอดกาลเลยและสภาวะเนี้กำลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัตเพราะความหลงเพราะการมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมัน มนเลยท่องเที่ยวไปกับขันธ์หน้าภาวะก็คือจะไม่มีรูปขันธ์ก็ได้เขาไปยึดกับมันไม่เกี่ยวกับรูปประคันเลยมันเข้ามายึดรูปประคันบางสภาวะของภายใต้การเมียวิชาของสัตตานันเช่นบางสภาวะที่ไปเกิดเป็นพรหมที่ได้สมาธิตั้งแต่อากาสานญจาย,ยตนาขึ้นไป ก็จะไม่มีรูปประคันนั้นนั่นเป็นการพูดในระบบของสมมุติถ้าพูดเกี่ยวกับรูปจะต้องมาพูดในเรื่องระบบสมมุติลนะนะอ่าน,นี้แต่ตัวมันเนี่ยไม่ใช่รูปตัวมันไม่ปรากฏการเกิดไม่เสื่อมไม่ดับมีอยู่ตลอดนะดังนั้นเหตุที่พระเจ้าตำหนิมากว่าพูดว่าวิญญาณเป็นไหว้ใยเกิดมันจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด ว่าวิญญาณเป็นนิจจังอยู่ตลอดวิญญาณไปโน่นไปนี่ไปนะวิญญาณก็ไม่ตายสิวิญญาณก็เที่ยงแท้สิใช่ไหมแต่จริงๆแล้ววิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดดับตลอดเวลาพูุ้ทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้บอกภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมะโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน เกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเป็นาธาตุรู้ที่เกิดดับไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรแต่สัตวตานางเข้ามาหลงยึดมันว่าเป็นตัวมันเนี่ยพออพ้าใจไว้ <c oughs> นี่ทำให้การการใช้บทพัญชนะผิดจากพระศาสดาเกิดความเข้าใจผิดไปด้วยนะในธรรมะชั้นลึกป,ปั๊บที่เข้าใจผิด ผ so ู้ชายจึงต้องตําหนิเอาไว้ะอประเด็นนี้มีใครสงสัยอีกไหมเขาไม่ค่อยรู้จักกันนะไม่ค่อยรู้จักคำว่าสัตว์ พระสูตรนี้พระก็งงกันหมดนะพระก็งงกันว่าทำไมพระพุทธเจ้าตำหนิสาติน้อคิดกันไม่ออกนะอะนั้นถ้าขุดอีกสองพระสูตรไม่เจอนะไม่มีทางไม่มีทางตอบหาคำตอบตรงนี้ได้นะ ตอนที่หลวงปู่ม,มั่นท่านบนรรลุครับอแล้วในหนังสือเขียนไว้ว่าพระสมานุทธจ้าพระปริยะดมครับแล้วก็พระอาหารหันตสาวกได้มา,ามามันมาวอวยพรนะครับไม่ทราบว่าอย่างนี้เป็นสมมุติในวีมุติวิมุติในสม,มุิหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นอะไรครับพุจจาเคยตรัสว่าเมื่อพระองค์ปรินิพานแล้วเนี่ยเทวดาและมนุษย์มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจะไม่เห็นพระองค์อีกเลย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจะไม่เห็นตถาคตอีกเลยเมื่อตถาคตปรินิพานแล้วแต่พระองค์บอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา การเห็นพระองค์จร pues mm yeah. ิงๆก็คือการเห็นสภาวะธรรมนั่นแหละสภาวะธรรมคือสภาวะวิมุตติที่พระอรหัน์ทั้งหลายหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไปเสมอกันที่นั่นนะอยู่ในสภาวะเดียวกันคือสภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับดังนั้นสภาวะของพระุทธเจ้าไม่ใช่รูปร่างไม่ใช่รูปร่างมนุษย์นะพุทธเจ้าตรัสว่า บอกวัคกาลิวัา,าลิประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน,าน่านีนะนังนั้นกายรู้เจ้าเนี่ยก็มองอก,กายเนา่านะแล้วก็บอกว่าผู้ใดเห็นรามผู้นั้นเห็นเรานะแม้แต่แม้เธอจะจับชายสังกติเราเดินตามรอยเท้าเราไปข้างหลังข้างหลังนะแต่ถ้าเธอนั้นมากไปด้วยอภิชามีการมลาคากล้ามีจิตปัยาบาทมีความดำหลี่แห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้ายมีสติหลงลืม ไม่มีสัมปชัญญะแหว่งไปแหว่งมาเนี่ยอันนี้ชื่อว่าอยู่ไกลจากเรามากพระองค์บอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะท่านพูดสิ่งสิ่งหนึ่งแหละนะซึ่งบุคคลเนี่ยควรเข้าไปรู้แจ้ง มันเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มันมีทางปฏิบัติเข้าไปถึงได้โดยรอบในสิ่งนี้ไม่มีดินน้ำไฟลมนะไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามถ้าไปเห็นพระเจ้าจะไม่สามารถเห็นมิติไม่สามารถบอกมิติได้ไม่สามารถบอกความกว้างยาวไม่สามารถบอกความงามหรือไม่งามได้นะไม่สามารถอธิบายสิ่งสิ่งนั้นได้ เพราะการเราจะอธิบายสิ่งสิ่งใดจะต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมาโยมจะเรียกหนังสืออธิบายหนังสือต้องมีหนังสือมาให้เห็นจะอธิบายอะไรก็ตามต้องมีสิ่งนั้นปรากฏคือเกิดปรากฏอุป,ปาโทปัญญายตินะแต่ถ้าสิ่งสิ่งหนึ่งมันไม่มีการเกิดปรากฏโยมจะเรียกมันว่าอะไรนะตัวมันไม่พอเป็นตัวให้เรียก,กอันหนึ่ง จะเรียกฝุ่นก็ต้องมีฝุ่นนิดหนึ่งเลขอะตอมมีเลกตอนก็ต้องมีนิดหนึ่งแต่นี่เกิดไม่ปรากฏเนี่ยดังนั้นที่พระเจ้าบอกนิพพานอธิบายไม่ได้เนี่ยท่านตรัสถูกแล้วพูดถูกเป๊ะเลยเพราะเกิดไม่ปรากฏเนี่ยยังไม่รู้จะอธิบายมันยังไงมันอธิบายไม่ได้ดังนั้นวิธีอธิบายนิพพานเนี่ยนะวิธีอธิบายนิพพานของพู้เจ้าจริงอธิบายภายใต้สมมุติบัญญัติ สิ่งที่มนุษย์รู้จักนะดินน้ำไฟลมเรารู้จักพระุทธเจ้าบอกไม่มีในนั้นนะความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่เนะี่ยพวกเรารู้จักกว้างเป็นยังไงสูงเป็นยังไงไม่มีในนั้นนะนะความงามไม่งามเรารู้จักบอกไม่มีในนั้นแล้วจะมีระสูตรที่บอกว่าอากาสานนญจายเจตนะตั้งแต่ปฐมฌานไล่ไปจนถึงอรุปสัญญาสมาบัติไม่ใช่ทั้งหมดเลยนะนะ นั้นสีโยคียรู้จักแต่บอกสิ่งุเพูดไม่ใช่หมดเลยนี่คือวิธีอธิบายนิพพานที่ถูกตอ้องไม่มีรูรั่วช่องโหว่ข้อปิดพลาดเป๊ะถูกเป๊ะนะแต่ตัวนิพพานเองอธิบายไม่ได้